สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจำปาผ่าไม้ไผ่นะครับ แต่ละเบอร์นะครับ จะมีผ่าสาม ผ่าสี่ ผ่าห้า ผ่าหก ผ่าเจ็ด แล้วก็ผ่าแปดซี่นะครับ ครับผมเนี่ยผมจะลอง ผ่าไม้ไผ่นะครับแล้ววัดให้ดูนะครับ นี่ครับ ผมก็เตรียมไว้แล้ว ครับตัวแรกเดี๋ยวเรามาลองผ่าสามซี่นะครับ ผ่าสามซี่ ดูนะครับเส้น เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ลำนี้อยู่ประมาณ สองนิ้วครึ่งนะครับ สองนิ้วครึ่ง เล็งให้ตรงครับแล้วก็ตีได้เลยครับ นี่ครับ ออกแล้วครับ ผ่าสามซี่นะครับ ครับเดี๋ยว วัดให้ดูนะครับ ผ่าสามซี่ เมื่อกี้ผมวัดอยู่ประมาณ สองนิ้วครึ่งนะครับ ผ่าออกมาแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ซี่ละ สองนิ้วหน่อยๆนะครับ อ่าไปกันเลยนะครับ ต่อไป สามเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็น ผ่า สี่ซี่นะครับ ลำนี้อยู่ที่ประมาณเท่ากันนะครับ ผ่าสี่ซี่นะครับ ซี่เดี๋ยว ผมจะวัดให้ดูนะครับ สี่ซี่จะได้ประมาณหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วเกือบสองนิ้วนะครับ ขอโฟกัส นะครับ อยู่ประมาณสองนิ้วแหละครับ สองนิ้วนะครับผ่าสี่ ผ่าสี่ไปแล้ว ผ่าสี่นะครับ ต่อไปเป็นผ่าห้านะครับ ไผ่ก็ขนาดเท่ากันครับ ผ่าห้า ผ่าห้า ครับเป็นผ่าห้าซี่นะครับ ห้าซี่จะได้อยู่ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งครับ หนึ่งนิ้วครึ่งครับห้าซี่ อ่าผ่านไปแล้วครับ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับน่าจะสี่สิบสามองศา แต่ก็มีลมหน่อยมาเป็นผ่าหกนะครับ อันนี้ผ่าหกซี่ครับ ลำเท่ากันครับ ผ่าหกซี่ครับ ผ่าหกซี่ ลำขนาดเท่ากันจะอยู่ประมาณ หนึ่งนิ้วครับ นิ้ว ครับหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วครับ ซี่ อันนี้ของหกซี่ แล้วก็เจ็ดซี่นะครับ จะใหญ่ขึ้นหน่อยครับเจ็ดซี่ก็ ลำเกือบสามนิ้วครับ ตอนนี้ เจ็ดซี่ เจ็ดซี่ ใช้ไม้ตีแบบนี้ก็ได้นะครับ ง่ายเหมือนกันครับ แตกออกแล้ว เจ็ดซี่ ผ่าเจ็ดซี่ เดี๋ยวเรามาวัดกัน ลำเกือบสามนิ้วนะครับลำนี้ นี่ครับ ได้ประมาณนิ้วหน่อยๆครับ ได้ประมาณนิ้วหน่อยๆนะครับต่อซี่ ซี่ มาเบอร์สุดท้ายนะครับ เบอร์สุดท้าย แปดซี่ครับ ลำนี่ก็อยู่ประมาณสามนิ้ว เกือบเกือบสามนิ้วนะครับ เกือบสามนิ้วอ่ะลองดู แปดซี่นะครับ น้ำสามนิ้ว เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยทำแค่พอดีเลย ดูนะครับ หนึ่งนิ้วครับ น่าจะนิ้วหนึ่งพอดีครับ ทำแค่ ครับเดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูนะครับเรียงเป็นตัวตัวไปนะครับ มีแปดเนาะ ซี่ ตัวนี้แปดซี่ครับ อ่า แปดซี่ ตัวนี้เจ็ดซี่ ซี่ หกซี่ ครับ ซี่ มี ห้า ห้าซี่ครับ ซี่ ตัวนี้สี่ สี่ซี่ แล้วก็สามซี่ จะไล่ให้ดูนะครับ วัดอีกรอบนะครับ ตัวนี้สามซี่นะครับ นี่ครับ สามซี่นี่อยู่สองนิ้ว อ่า ชัดๆนะครับ สี่ซี่นี่ สองนิ้วเอ้ยเกือบสองนิ้วเกือบสองนิ้ว แล้วก็ห้าซี่ ห้าซี่นี่ ก็เกือบสองนิ้วเหมือนกัน ครับแล้วก็ ตัวนี้หกซี่นะครับ หกซี่ ก็จะได้ หนึ่งนิ้วหน่อยๆ แล้วก็เจ็ดซี่ ก็หนึ่งนิ้วหน่อยๆเหมือนกันครับ ระยะก็จะไล่กันนิดๆนะครับ ถ้าไผ่ลำขนาด เท่ากันตัวนี้ก็หนึ่งนิ้วครับผ่าแปดซี่นะครับ ครับการดูแลรักษาก็เมื่อเราใช้เสร็จแล้วก็ ทำความสะอาดครับแล้วก็ใช้น้ำมัน น้ำมันพืชครับน้ำมันปาล์มนะครับ ใส่กับแปรงสีฟันเก่าหรือพู่กันก็ได้ครับแล้วก็ชโลมชโลมแล้วก็ไว้ไว้ในที่ร่มนะครับ ไว้ในที่ร่ม แค่นั้นแหละครับ การใช้งานก็ใช้จนลืมครับ นี่ครับ ดูนะครับฟัน ฟันของเขา ครับ มันก็คมอยู่เหมือนเดิมเนาะ เราผ่าไปแล้ว ครับ ครับ งานเชื่อมก็ มาตรฐานครับ ไม่ใช่เชื่อมเต็มนะครับเชื่อมเต็มนะครับ เหล็กก็เหล็กหนาอย่างดีครับ ครับ หลายๆท่านก็วัดขนาดมาให้ผม ก็ผิดพลาดกันนะครับ เวลาวัดให้วัด แบบที่ผมวัดนะครับคือวัดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าจะวัดเป็น รอบวง ไผ่นะครับ ก็เข้าใจผิดกันนะครับ วัดเส้นผ่านศูนย์กลางมาเลยครับ ติดต่อก็ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก สี่ สองนะครับ เบอร์นี้ เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ ผม ครับ หรือ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาในแชทนะครับ ในแชทได้เลยครับ เบอร์ผมกับ ไลน์ ก็เป็นอันเดียวกันนะครับทั้ง ไอ ดี ไลน์ และเบอร์นะครับ จำปาผ่าไม้ไผ่นะครับตั้มจำปาผ่าไม้ไผ่นะครับ ครับผม ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ส่งงานให้ลูกค้านะครับจำปาผ่าไม้ไผ่ ครับ งานก็เหมือนเดิมครับงานปานีตงานฝีมือนะครับ หลักๆตัวขายดีก็ผ่าหก ผ่าหกผ่าแปดนี่นะครับ ผ่าหกผ่าแปดซี่ขายดีแล้วก็ ผ่าสิบ หกทำไม้ดามกิ่งชำนะครับ ก็หลากหลายนะครับงานไม้ไผ่ครับจำปาไม้ไผ่ครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก สี่ สอง นะครับ ครับผมสุชาติพันชาครับ เบอร์โทรกับไลน์ก็อันเดียวกันนะครับ ครับผม